โอ้ได้ยินข่าวว่าอิสราเอลนี่มีสงครามเหรอ
ยิงมิสไซล์กันตุ้มตามครับ
นะ
ยิงกันสนั่น
เห็นไหมว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนเลย โลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ นะเมืองไทยเรา ยังไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้น นะเห็นไหมว่าเมืองเราเกิดอยู่ในเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เดินไปไหนก็มีอาหารการกินเต็มไปหมด ให้มีสติ อยู่ไหนก็ให้มีสติ ให้มีสติเป็นเพื่อน นะสตินะจะเป็นผู้คุ้มครองเรา กายนะต่อให้หนีไปอยู่ไหนมันก็ตายนะนะต่อให้หนีไปอยู่ดาวอังคารมันก็ตายกายนี่ มันไม่มีทางเป็นอมตะได้ในกายนี้แต่จิตนี้สามารถเป็นอมตะได้
สวัสดีครับ สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเจอทุกท่าน รับฟังธรรมะ ในช่วงเวลาตอบปัญหาธรรมะจากทางบ้าน โดยครูบาฉ่ายคัมภีรญาโณ สำหรับการตอบปัญหาธรรมะจากทางบ้าน มีช่วงหนึ่งนะครับที่มีญาติโยมนะครับจากอิสราเอลซึ่งกำลังเผชิญภัยสงครามนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานชาวไทย นะครับที่ทำงานที่อิสราเอล ส่ง ข้อความ มาเพื่อขอกำลังใจจากครูบานะครับ ท่านครูบาท่าน จะ ให้กำลังใจกับโยมคนนั้นอย่างไรนะครับ เชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้เลยครับ
ครับคำถาม คำถามแรกครับ ครูบาครับผมถูกความคิดบีบคั้นมากสูงมาก คือมันไม่ได้ดังใจผมสักอย่างเลยผมทุกข์มาก ความคิดมันซ้ำๆเดิมๆแต่บีบคั้นผมแรงมากๆมันคือความคิดกามวิตกครับตอนที่มันความคิดมันแวบมาผมก็รู้ทันแต่มันบีบคั้นผมมึนตึ๊บไปหมด โดนมันคลองไปคู่หนึ่งมันถึงหายไปผมแทบจะไม่ไหวกับความคิดอย่างนี้ต้องแก้ยังไงครับ
ต้องฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิด หลวงตาบอกว่าสติ เนี่ยมึงวิ่งแค่ยี่สิบ ความคิดมึงวิ่งร้อยยี่สิบ มึงไม่มีทางที่จะทันความคิดได้ นะ หน้าที่เราคือต้องพัฒนาสติให้มันทันกันกับความคิด เมื่อสติวิ่งทันความคิดความคิดวิ่งร้อยยี่สิบสติร้อยยี่สิบ ทีนี้มันจะทันกันแล้วทีนี้เรียกอาการสัพพยุตจะเกิดขึ้นตรงนั้น มันจะลงสนามตรงนั้นนะ เนี่ย มีหน้าที่อย่างเดียวคือฝึกสติให้มากขึ้น นะไม่ใช่ว่า ทั้งวันหนึ่งก็มานั่งสมาธินะวันละครึ่งชั่วโมงก่อนนอนไม่ใช่ เมื่อมีลมหายใจอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดๆก็ตาม จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน หากกำหนดรู้ซึ่งลมเข้า ว่าเป็นลมเข้า กำหนดรู้ซึ่งลมออกว่าเป็นลมออกเห็นซึ่งลมเข้าลมออกว่าเป็นเช่นนั้น นี่คือการพัฒนาสติ นะฝึกแน่นอนว่าบุคคลใดที่ฝึกสติจนจน จนตั้งมั่นขึ้นมาแล้ว ผลของมันจะตามมาเอง นะความคิดก็จะสั้นลงเมื่อก่อนเคยนั่งสมาธิตอนเปรียบเทียบได้เลยว่าตอนนั่งสมาธิใหม่ๆนี่นะ ความคิดมันจะเข้ามาลุม นั่งห้านาทีเหมือนนั่งเป็นชั่วโมง มันจะลุมแต่พอเราฝึกไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวสี่สิบนาทีแป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ทันรู้สึกตัวด้วยซ้ำไป ยังไม่ทันได้เกิดเวทนาเลยผ่านไปชั่วโมงนึงแล้ว เพราะอะไรเห็นไหมว่าความคิดมันมันสั้นเข้าสั้นเข้า ในเมื่อ มันสั้นเข้ามาได้มันก็หมดได้ เห็นไหม ต้องอาศัยการฝึกนะขยันก็ต้องฝึกขี้เกียจก็ต้องฝึก นะ
คำถามจากคุณสุมาลาครับกราบนมัสการครูบาชัยกรรมอันใดในชาติปางก่อนถึงทำให้เราพลัดพรากจากพี่น้องนานๆถึงจะได้เจอการกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อย่าไปพูดถึงกรรมปางก่อนเลย นะ ดูกรรมปัจจุบันก็รู้แล้ว นะ ที่มันพัดพรากก็พัดพรากอยู่ที่ปัจจุบันไม่ได้พัดพรากในอดีต นะ มันเป็นปัจจุบันต่างหากครูบาจะไม่พูดถึงอดีตชาติหรอกว่ามันเป็นอย่างไร ครูบาก็พูดถึงแต่ปัจจุบันนี่แหละ มันอยู่ไกลกันมันก็ห่างกัน <laughs> ให้มันห่างแต่กาย ให้มันห่างแต่กาย ธรรมชาตินั่นแหละไม่จากเป็นก็จากตาย ห่างจากญาติพี่น้องเนี่ยห่างได้แต่อย่าห่างจากพระพุทธเจ้า อย่าห่างจากคุณงามความดี กรรมอดีตจะทำอะไรมาไม่รู้แหละ ไม่มีใครรู้ได้หรอก แต่ที่จะรู้ได้คือปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ต่างหาก ปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นะ สิ่งที่เราจะรู้ได้คือตรงนี้
จากคุณณัชชัยครับจาก YouTube เรียนสอบถามครูบาฉ่ายครับการดูภาพตัวเองเป็นอสุภะเป็นเครื่องอยู่โดยไม่รู้ลมหายใจถือว่า ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูก นะ อสุภะ นะจะช่วย ให้คลายออกจากความกำหนัดได้ ในเมื่อจิตนี้มันหลงความสวยความงาม นะบางทีเราเอาภาพที่ไม่สวยไม่งามให้มันเห็น มันอาจจะเกิดความสลดสังเวช และยอมรับว่ามันมีอีกด้านหนึ่งของชีวิตว่ามันไม่สวยไม่งามเช่นกัน ก็พอที่จะคลาย ให้กามราคะ คลายความกำหนัดยินดีลงได้ในระดับหนึ่ง ระหว่างที่ เราเฝ้าสังเกต อสุภะ เราเฝ้าสังเกตภาพ อยู่ในมโนภาพ นะอยู่ในสังขารที่ปรุงเป็นมโนภาพอสุภะขึ้นมานะ มันก็มีสมาธิอยู่ในนั้น นะเพราะว่าถ้าไม่มีสมาธิจะไม่สามารถ นะจดจ้องจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ นะ เมื่อ สิ่งที่กระทบและเราเห็นว่าเป็นอย่างนั้น เกิดความลึกซึ้งเข้าใจ เข้าใจในอสุภะว่ามันเป็นอย่างนั้น ก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาในระดับหนึ่ง พูดง่ายคือเอาความคิดแก้ความคิด อย่างน้อยๆก็เอาความคิดที่ไม่สวยมาแก้ความคิดที่ว่ามันสวยมันงามที่มันพอใจเพื่อให้คลายอารมณ์ที่มันยินดีพอใจลงได้ นะ เห็นไหมมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ปฏิบัติถูกนะทำสลับกับกันไปกันมากับดูลมนั่นแหละ นะ ถ้ามันติดลมเดี๋ยวมันก็ทิ้งเองอสุภะ นะ
จากคุณพีรพงศ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่อิสราเอล ขอพรครูบาคุ้มครองหน่อยครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าอิสราเอลนี่มีสงครามเหรอ
ยิง missile กันตุ้มตามครับ
ยิงกันสนั่น
เห็นไหมว่าชีวิตนี่มันไม่แน่นอนเลย โลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ นะเมืองไทยเรา ยังไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้น นะเห็นไหมว่าเมืองเราเกิดอยู่ในเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เดินไปไหนก็มีอาหารการกินเต็มไปหมด นะเดินเข้าบ้านไหนก็สามารถขอกินข้าวได้ ไม่มีข้าวกินเดินไปวัดก็มีข้าวให้กินอยู่ที่วัด อยากกินอะไรก็แค่เดินออกไปไม่กี่ก้าวก็ได้กินแล้ว แต่เมืองนอกไม่ใช่อย่างนั้น นะ เมืองไทยนี่ถือว่าเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาก นะทั้งมีปราชญ์มีบัณฑิต นะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงาม จะไปอยู่ทำไมถึงอิสราเอล ทีนี้อยากกลับก็กลับไม่ได้มีสงคราม ไม่ใช่เขาปิดสนามบินเลยเหรอ
เหมือนว่ามีข่าวอ่าที่ว่าจับตัวคนไทยแลกค่าไถ่ด้วย
สารพัดอย่างเลยโอ้ เชื่อเรื่องกรรมเถอะนะ หากไม่มีกรรมต่อกันก็ไม่มีอะไร นะให้มีสติ อยู่ไหนก็ให้มีสติ ให้มีสติเป็นเพื่อน นะสตินะจะเป็นผู้คุ้มครองเรา กายนะต่อให้หนีไปอยู่ไหนมันก็ตายนะนะต่อให้หนีไปอยู่ดาวอังคารมันก็ตายกายนี่ นะมันไม่มีทางเป็นอมตะได้ในกายนี้แต่จิตนี้สามารถเป็นอมตะได้ เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเหมือนที่เราเข้าใจกันว่า นะ ยุคพระศรีอาน ยุคพระศรีอริยเมตไตรจะมีสามร่มโพสีนะ เราจะไปอยู่ตรงนั้นจะรอดนะเขาก็พากันแห่ไปซื้อที่กันทีนี้ที่ในเมืองไทยที่ไหนมันสูงสูงนะขายดิบขายดีที่ไหนบ้างขอนแก่นละที่นึงอะ ที่เขาล่ำลือกัน ฮะ
หนองคายเกียวอะ
ฮะ
หนองคายเกียวอะ
จักเดี๋ยวเราไม่สิลือเอาตรงไหนล่ะ ว่าที่สามร่มโพสีเป็นว่าจะไปอยู่นั่นต่อให้มันหนีไปถึงดาวอังคารมันก็ตาย เข้าใจไหม มันไม่มีทางรอดได้หรอก คำว่าสามร่มโพสีคืออะไรพระรัตนตรัย บุคคลใดที่มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง เห็นไหมว่าใจนั่นพึ่งพระรัตนตรัย พึ่งทานศีลภาวนาพึ่งศีลสมาธิปัญญา นะพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เนี่ย ถึงจะรอดจากบ่วงมาร นะรอด นะจาก ที่วันน้ำท่วมเหมือนทุกข์อ่ะ นะ เขาจะมีอะไรนะมีพญามิกราชเหรอ พญาพญาธรรมพระ พญาอะไรนะ พระพญาธรรมมิกราชเอาตะแกรงทองมาล่อนเอา นะมันบ่ได้มาสอนเอาคือหวีดิคือหวิงดิสอนเอาคือจังปลาจังกุ้งดิ นะ
สอนคือขวบ
มันบ่ได้สอนเอาคือหวกดิ นะ คำว่าพญาธรรมมิกราชพญาคือยิ่งใหญ่ธรรมธรรมอันยิ่งแห่งพระพุทธเจ้า จะเป็นเครื่องกรองเครื่องคัดสรร จิตนี้เข้าสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น นะมันเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะเพราะฉะนั้นอยู่ไหน ก็ให้เรารักษาใจเราไว้ นะให้มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งใจเรา นะโอ้อยู่ในมันก็ตายนะอย่าไปกลัวตายเลยครูบาเนี่ยยิ่งอยากตายเร็วๆนะ วันที่ครูบาตายวันนั้นครูบาจะเป็นอิสระสูงสุด นะวันนี้มีเหตุให้มันตายสักที <laughs> นะ
อย่าฟ้าวตายค่ะ
เพราะมันหาเมื่อไรดอกคำว่าสิตายนะ เมื่อไรมันบ่หายใจก็ตายนั่นแหละ
ครูบาครับจาก คุณเอ็มมาจิโก้ครับผมเครียดจนถึงขั้นวิตกกังวลเวลานี้ฝึกสติดูลมหายใจแต่ยังมีอาการพูดคนเดียวในใจเวลา วิตกกังวลแก้ไม่หายทำไงดีครับ
ไปคบคนบ้าเป็นเพื่อนมั่ง นะ ไปหาคนบ้าแถวบ้านมีคนบ้าไหม ไม่มีก็มาที่ช่องเมกนี่ นะ ไปคบคนบ้าเป็นเพื่อนมั่งเป็นเพื่อนมั่งเราจะรู้เลยว่าชีวิตเรานี่โชคดีแค่ไหน ธรรมชาติของจิตเมื่อเห็นคนที่ทุกข์กว่ามันจะรู้สึกดีขึ้น อันนี้คือความเป็นจริง นะแน่นอนเลยถ้าไปเห็นว่าคนอื่นทุกข์กว่ามันนี่มันจะรู้สึกสบายใจขึ้น ถ้าว่าเราทุกข์แล้วเราหนักแล้ว นะ มีคนที่หนักกว่าเรารู้จักไร้สาระซะบ้าง นะอย่าจริงจังให้มากนัก นะรู้จักไร้สาระซะบ้าง ที่ส่วนใหญ่คนจริงจังนี่แหละคนบ้า เรียนจริงจังก็บ้าเห็นไหม พวกเรียนจริงจังนักสติหลุดบ้าเลยนี่เห็นมาเยอะเห็นมาหลายรายแล้ว รู้จักไร้สาระบ้าง นะอย่าทำเหมือนว่าชีวิตนี้มันแบบโอ้มันเป็นที่สุด นะ
ของที่ลืมแล้วค่ะเนาะ
<laughs> เหมือนหลวงตาเห็นไหมพวกมึงอย่าจริงจังให้มันมากนัก ท่านว่า มึงอย่าจริงจังให้มันมากนัก เมื่อก่อนเนี่ย ไปพูดอย่างนั้นก็ทำไมหลวงตาพูดอย่างนั้น นะ การปฏิบัติธรรมมันต้องจริงจังสิ เห็นไหมทำไมหลวงตาถึงพูดอย่างนั้น ส่วนใหญ่พวกจริงจังในวิปลาสเท่านั้น <laughs> ว่างแล้ว โอ้พระวัดเรานี่โอ้โหพระอรหันต์เนี่ยเดินสวนกันวันวันวันอยู่ห้องว่า ผมว่างแล้ว แม่ชีก็เหมือนกันแม่ชีอนาคามีนี่เพียบ นะ เยอะ ไม่เป็นธรรมดาเด้ นะเป็นพระอรหันต์เป็นเขาจะเป็นเฉพาะที่มันมาใกล้เรานะ เขาจะเป็นอยู่ในกลุ่มของเขา นะแต่พอมาใกล้เรานี่ไม่กล้าเป็นอะไรสักอย่าง แปลกเหมือนกันเว้ยเป็นพระอรหันต์ก็เป็นมันตลอดเวลาได้แม่เนาะ
บ่เที่ยงเนาะค่ะ
<laughs> บางทีเราเราจริงจังจนเกินไป ชีวิตเนี่ยนะ รู้ลองมาอยู่กับความเป็นจริง คือลมหายใจเราเนี่ยเห็นไหมว่าชีวิตเรามีแค่ลมเข้าลมออกแค่นั้นนะ เต็มที่ก็หิว ปวดหลังปวดเอวง่วงเหงาหาวนอน ถ้าไม่มีอำนาจของตัณหามาบีบคั้นใจมันจะมีอยู่แค่นี้ ฟังไว้ให้ดีนะ ถ้ามีอำนาจของความอยากมาบีบคั้นไม่มีอำนาจของความโลภมาบีบคั้น ชีวิตเราจะเหลือแค่ว่าปวดหลังปวดเอวปวดขี้ปวดตด หิวข้าวง่วงเหงาหานอนมีอยู่แค่นี้ สบาย ที่มันไม่สบายเพราะอะไรเพราะอำนาจของกิเลสบีบคั้นใจ มีอยู่แค่นั้นแหละ จากไร้สาระซะมั่ง เนี่ยมาดูผีบ้าอยู่ช่องเมฆนี่โอ้ยนางกระดิกนางขาขึ้นหางนี่กระดิก กระดิกนิ้ว เอายาสูบไปก็สูบเอาเขาให้ก็กินเอาบ่ให้ก็บ่กิน มันคือใส่ชีวิตง่ายแต่ว่า แล้วก็คนมีชีวิตเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฮะ ทำไมเขาใช้ชีวิตง่ายขนาดนั้นไปนั่งไหนก็ได้ ฮะ อยากมานั่งที่หลวงตาเขาก็นั่ง นะ มันจะมีที่ประจำหลวงตาไง ที่ใต้ต้นไม้ นี่ไอ้เราก็แปลกใจอยู่นะ พวกพระนี่ไปนั่งนะ พระไปนั่งนี่ไม่ได้ นะต้องตำหนิกันแล้ว ที่ครูบาอาจารย์ นะตำหนิกันเครียดให้กัน พระใหม่ก็ไปนั่งกันนะ นะ ที่ผีบ้านั่งกลับไม่ไม่ไปตำหนิเฉย เพราะอะไรรู้ไหมนั่งเหมือนกันแต่ทำไมไม่ไม่เหมือนกันเพราะยอมรับว่ามันบ้า เพราะเราเข้าใจเรายอมรับเห็นไหมการยอมรับนั่นแหละคือการปล่อยวางมันง่ายแค่นั้นเอง แหมเราจะให้อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าเตือนเขาด้วยใจแล้วที่ที่ตัวเองไม่มีอารมณ์เออเตือนได้แต่ส่วนใหญ่เตือนเขาแล้วตัวเองศูนย์เนี่ยที่ <laughs> เตือนอยู่แต่ว่าตัวเองโมโห นี่แหละมันผิดตรงนี้ นะผู้เตือนก็โง่ นะ ผู้ถูกถูกเตือนก็โง่ว่าเขาเตือนก็สูนอีกว่ะนี่ นะ มันแค่นั้นเองนะ เห็นไหมคนบ้าเขากลับสบาย เนี่ยนั่งเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว เราอาหารให้ก็กินไม่ให้ก็ไม่ขอเชื่อ ไม่เห็นอาบน้ำก็ไม่เห็นเดือดร้อน น้ำก็ไม่ได้อาบดำปึ๊ดเลย <laughs> บ่บ่เดือดร้อนความสบายโอ้ยอย่าขี่ไหลกับคนบ้าได้ไหมคนมีสติเดียวมันบอก นะ นะ ไร้สาระซะมั่งนะ มีไหมคำถาม คำถามสุดท้ายแล้วกัน
จากยายยายไปบุญครับ
อืม
นั่งสมาธิแล้วเหมือนดวงตาเห็นเมฆดำวิ่งผ่านต่อมาเห็นแสงเป็นสีขาวส้มม่วง วนไปแบบนี้คืออะไร
มันก็เป็นแสงเป็นอะไรเป็นนั่นเป็นนี่เห็นเฉยๆแหละจะเห็นด้วยหลับตาหรือเห็นด้วยลืมตามันก็แค่เห็น เข้าใจไหม จะเห็นด้วยหลับตาหรือลืมตาเออมันก็แค่เห็นจะเห็นแสงสว่างหรือเห็นความมืด มันก็แค่เห็น เราไม่ได้ภาวนาตรงนั้น นะ เห็นมันผ่านไปสิ จะไปสงสัยมันทำไมอันนี้ก็สว่างเหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอ้ยเห็นสว่างคักเด้อ ไปมื่นตาใส่หลอดไฟเองแม่ไป อีนี้ขนาดไม่ลืมตานะไปหลับตาอยู่หน้าหลอดไฟมันก็ยังสว่างอยู่ มันก็แค่เห็น ครูบาไม่เคยให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เลยนะ นะเพราะอะไรนะถ้าเราไปให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มันจะทำให้เราหลง ฮะ เข้าใจไหม มันจะต่างกับการเห็นตรงไหนเอา ฮะ มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงไหนเอาเอาถามเนี่ย เห็นก็คือเห็นสักแต่ว่าเห็น แต่มีสติกำหนดรู้ นะ รู้อยู่ซึ่งสิ่งที่กระทบนั้น เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็ดำเดี๋ยวมันก็สว่างเห็นไหม เดี๋ยวมันก็เป็นดำอมม่วงดำอมส้มดำอมเขียวนะพอมีแสงยิบยิบยับยับอยู่ขึ้นมุมตาก็จ้าขึ้นจ้าขึ้นก็สว่างว่าไปหมดนะ ทีนี้ก็หลงสภาวะสว่างนั้น โอ้ยมันไม่มีผู้ใดเก่งสมองดอกเรื่องมันนี่นะเขาจนเสด็จ นะวันที่แสงกระทบได้ได้เห็นแสงครั้งแรกนะอยู่ที่ถ้ำนมผา ภาวนาอยู่นี่มันเริ่มนี่แหละมันเริ่มจากยิบยิบยับยับเล็กๆนี่แหละ นะพอเราจับแสงนั้นปั๊บนี่มันเริ่มจ้าขึ้นจ้าขึ้นมันสว่างว้าขึ้นมานะแล้วมันก็ดับลง เราก็พยายามประคองความสว่างนั้นไว้ ทีนี้มันเหมือนแสงที่มันพุ่งมาอย่างกับ รถสิบล้อนี่เหมือนแสงไฟขนาดใหญ่มันพุ่งมาชนอย่างนี้ นะตกใจทีนี้หงายหลังเลย นะ ทีนี้ลืมลืมตาหรือหลับตาลืมตาขึ้นมานี่มองไม่เห็นลายมือตัวเองเลยด้วยซ้ำไปมันมืดเพราะมันอยู่ในถ้ำหลับตาลงนี่สว่างไปทั่วถ้ำเลยเห็นหมดหินก้อนไหนวางอยู่ตรงไหนเห็นหมดเลย นะอันนี้เห็นได้ถึงขนาดนี้หรือเปล่า ฮะนี่ถ้าจะพูดเลยนะเราไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้เฉยๆนะ หลับตาลงนี่สว่างไปหมด กำหนดจะเห็นมดเห็นแมลงนี่เห็นหมดเลยในถ้ำนั้นนะ มันถึงขนาดนั้น นะมันก็ มันก็ทำให้เราเพลินให้เราหลงไป เนี่ยถ้าไปเกิดปัญญาขึ้นมานี่หลงไปแล้วเราบอกโอ้มันจะต่างจากเห็นตรงไหนวะ เราไม่ได้ภาวนาจุดนี้ ไม่ได้ไม่ได้ภาวนาเอาสิ่งนี้ นะมันจะหลอกล่อเราออกจากลมหายใจ ฮะฟังไว้ให้ดี มันจะหลอกเราออกจากความเป็นกลาง มันจะหลอกเราออกจากรูปนี่ออกจากกายนี่ มันจะทำให้ใจเราไม่ตั้งอยู่ในกายมันจะออกไปกับสังขารออกไปกับมโนภาพออกไปจากนิออกไปกับนิมิต นะเกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่นความเชื่อความหลงไปนู่น นะจะไม่มีทางกลับมารู้สึกตัวเห็นไหมว่า แล้วมันอันตรายด้วยนะเพราะอะไรเพราะมันเกิดความพอใจ มันเป็นทีมเดียวกันกับเราเลย นะไอ้ความเพลินชนิดนี้ นะ หากไม่เกิดปัญญาเนี่ยทำให้หลงวิปลาสไปทีนี้ นะ นี่เราวิปลาสมาแล้ว นะเพราะสิ่งเหล่านี้แหละนะถึงบอกว่าเราเราเห็นจากเรารู้จักมันแล้ว นะคุณบารู้จักมันแล้วไม่ต้องไปแก้ไขมันเห็นก็คือเห็นเท่านั้นเอง เรียนรู้ทุกอย่างบนฐานของลมหายใจ นี่คือหลักในการปฏิบัติภาวนานะวันนี้ก็สมควรแล้วเอาพอ ไง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงตอบปัญหาธรรมะนะครับโดยครูบาฉ่าย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ